มาแล้ว มันรถอิหยังน้อมาหลังร้านนี่เนาะ รถขนที่นอน ที่นอนแล้วก็เตียงสองชั้น
ยังไม่เอาออกเลย
ขนออกเบิดเลยเด้นั่นขนออกเบิดเลยเด้ ยังจัดไหม ขนออกมาเบิดก่อน พอดีสั่งเตียงสั่งที่นอนให้ ทีมงานนักดนตรีครับ มีห้องนี้บ่ทันได้มีเตียงนอน ก็เลยสั่งลงให้ แล้วก็ติดแอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกห้องครับ ทุกห้องของพนักงานนะครับ ติดแอร์ให้เบิด แล้วก็มีเตียงสองชั้นเบิดทุกห้อง นะครับ ในห้องแดนเซอร์ก็ทุบหากันก็เป็นเตียงสองชั้นเบิด นะครับ ก็เหลือแค่ ห้อง ใหม่ ห้องเก่าแล้วครับ ติดแอร์ให้ใหม่ แล้วก็สั่งที่นอน สั่ง เตียงให้ใหม่เบิดนะครับ
นี่ของเบอร์เฮียศูนย์หกสี่ หกสามแปด
ที่นอน
ไม่ใช่
เอ้า มีที่นอนอยู่ตัวนี้แหมว่ามันบ่มี
ตัวนี้มันบัง
คือกัน สั่งมาไว้ให้คือกัน
มันหลุดลง นี่เราสปริงนะคนเป็น แต่ยังให้ ใจเย็นใจเย็นของเพิ่นนี่
นี่แหละครับ ความสะดวกสบายของพนักงานที่พักอยู่หลังร้าน นะครับบ่ว่าจะเป็นนักร้องนักดนตรีแดนเซอร์ เด็กเสิร์ฟต้อนรับอยู่นี่เบิดนะครับก็สิเป็นบางส่วนดอกอยู่นี่ เป็นบางส่วนอยู่นี่นะครับเพราะว่าอยู่ข้างนอกเขาก็ไป เช่าห้องพักเช่าหอพักอยู่กันเองเป็นส่วนตัวนะครับ แต่บอกว่าอยู่หลังร้านนะครับเป็น ห้องพักรวม นะครับ เพื่อรองรับสำหรับคนที่ไม่มีทุนไม่มีทรัพย์ที่จะไปเช่า ห้องข้างนอก นะครับ บ่มีทุนบ่มีทรัพย์ที่จะไปเช่าห้องอยู่ข้างนอก เราก็เลย เฮ็ดไว้ให้พนักงานได้พักกัน อยู่ฟรีครับพี่น้อง ไม่ได้เสียค่าห้องครับ แต่ แต่ว่าเสียค่าน้ำค่าไฟเองนะครับ ก็จะมีแต่ละห้องมีมิเตอร์น้ำเออมิเตอร์ไฟ แล้วก็น้ำไว้ให้นะครับ เป็นห้องน้ำรวมนะครับ ห้องน้ำห้องแถวรวมประมาณหกเจ็ดห้อง นี่นะยินว่านอนแหย่กันนะ ก็เลยออกป้ายแดงให้เลย ครับแกะไม้นะครับ แกะเตียงครับ เบิ่งหุ่นเอาเด้อผู้ใดอยู่ใต้ผู้ใดอยู่เทิงลงไหมครับพี่น้องครับ